จากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ทำให้เห็นว่าน้ำมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นกว่าทุกๆปี รัฐบาลจึงมีนโยบายรื้อโครงการเขื่อนแม่วงขึ้นมาใหม่ ซึ่งเป็นโครงการที่ไม่ผ่านรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือที่เรียกกันว่า อี ไอ เอ และถูกต่อต้านมาโดยตลอด แต่เมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมา โครงการกลับได้รับการอนุมัติงบประมาณในการสร้างเขื่อน ด้วยงบประมาณถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท เพื่อช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วม เรามาดูกันสิว่า เขื่อนแม่วงเนี่ยจะแก้ปัญหาน้ำท่วมได้จริงหรือไม่ จากทำเลที่ตั้งของเขื่อนแม่วงจะถูกสร้างขึ้นในอุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ เขื่อนแม่วงจะสามารถรับน้ำได้เฉพาะบริเวณเขาสบกกในเขตอุทยานเท่านั้น เท่ากับว่าเขื่อนแม่วงสามารถรับน้ำได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำที่จะท่วมทั้งหมด เปรียบเทียบง่ายๆว่า มีปริมาณน้ำท่วมมากถึง หนึ่ง แกลลอน แต่เขื่อนแม่วงสามารถรับน้ำได้เพียง หนึ่ง แก้วเท่านั้น แล้วน้ำที่เหลือล่ะ สุดท้ายแล้วน้ำก็ยังท่วมมาถึงภาคกลาง น้ำก็ท่วมบ้านของคุณอยู่ดี แม้ว่าจะมีการสร้างเขื่อนแล้วก็ตาม การสร้างเขื่อนแม่วงนี้จะมีระยะเวลาในการสร้างถึง แปด ปี และใน แปด ปีเนี่ยย่อมเกิดผลกระทบมากมายที่จะตามมาระหว่างการสร้างเขื่อนอย่างแน่นอน เพราะการสร้างเขื่อนในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติแม่วงนั้น เราจะต้องสูญเสียป่าอุดมสมบูรณ์ของประเทศ ที่เป็นแหล่งดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นสาเหตุของการเกิดสภาวะโลกร้อน การสวมไม้คือการลักลอบตัดต้นไม้นอกเหนือจากพื้นที่ที่สร้างเขื่อน ทำให้ต้องสูญเสียต้นไม้เพิ่มขึ้นอีก การลักลอบล่าสัตว์สงวนที่หลงเหลืออยู่ไม่มากแล้วในประเทศ ทำให้สัตว์ป่าบางชนิดอาจสูญพันธุ์ได้ ทั้งยังเกิดช่องโหว่ของการทำผิดกฎหมาย ที่ผู้หวังประโยชน์ลักลอบจะทำในระหว่างสร้างเขื่อนอีกด้วย งบประมาณในการสร้างเขื่อนแม่วงที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนี้ ไม่ใช่งบประมาณที่ประเทศของเรามีอยู่แล้ว แต่เราต้องไปกู้เงินมา ทำให้เกิดหนี้สาธารณะ การที่หนี้สาธารณะของประเทศเพิ่มขึ้น เท่ากับว่าเราต้องเสียภาษีแพงขึ้น ค่าครองชีพสูงขึ้น สินค้าต่างๆ ก็แพงขึ้น หากเราไม่สร้างเขื่อน เงินจำนวนนี้จะมีมูลค่ามากพอที่จะนำมาพัฒนาประเทศให้ดีขึ้นได้อีกมาก เช่น การนำเงินงบประมาณมาใช้จ่ายในการปรับปรุงผังเมืองใหม่ สร้างสะพานข้ามคลองแทนการถมดินลงไปในแม่น้ำ เพื่อการระบายน้ำได้ดีกว่า สร้างฝายกักเก็บน้ำตามแต่ละหมู่บ้าน ช่วยลดค่าใช้จ่าย อีกทั้งยังไม่ต้องสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติที่ดีในอุทยานอีกด้วย และหากเรานำเงินจำนวนนี้ไปพัฒนาการศึกษา สนับสนุนเด็กด้อยโอกาสให้มีโอกาสได้เรียน ให้เงินสนับสนุนจังหวัดละ หนึ่งร้อย ล้านบาท งบประมาณก็ยังไม่ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทเลย เพราะฉะนั้นเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนี้มีมูลค่ามากพอที่จะนำไปพัฒนาประเทศได้อีกมาก แทนที่จะนำไปทุ่มทุนสร้างเขื่อนแม่วงที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้ ทั้งยังต้องสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติดีๆ ที่มีอยู่ในอุทยานแห่งชาติอีกมากมาย และที่สำคัญที่สุด เราคนไทยทุกคนต้องเป็นหนี้ร่วมกัน โดยที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้ เห็นแบบนี้แล้ว คุณยังจะนั่งดูคลิปเฉยๆอีกหรือ เราจะช่วยอะไรได้บ้าง เชิญลงชื่อต่อต้านเขื่อนแม่วงก์ คลิกที่นี่ได้เลย